ต้องการจะไป เหมือนว่าเธอนั้นไม่สนใจอะไร เหมือนว่าเธอเริ่มจะหมดใจ เหมือนว่าฉันเป็นแค่อากาศไงไม่เป็นไร ถ้าหากเธอลืมฉันไป ก็ยังคิดถึงตลอด แม้เธอไม่รู้เรื่องอันใดไอ้ที่ฉันพูดนั่นคือความจริงไม่ได้คิดอยากเสแสร้งอะไรเพราะว่าเธอนั้นแม่คนที่สุด และฉันนั้นอยากจะเสียไปแต่ว่าตอนนี้เธอหายไปแล้วและฉันก็จะไม่ไปโทษใครเพราะว่าคนที่ผิดคือฉันทุกอย่างก็จะหายไปความรู้สึกที่ดีของเธอฉันมันเริ่มลดลงเริ่มจะหายไปท้ายที่สุดฉันยังคิดถึงและฉันเองนั้นก็ยังห่วงใยไม่มีคำพูดอื่นแทนได้คือฉันขอโทษและเสียใจส่วนอาหารภัตตาคารของแค่มีข้าวมาใส่จานผมส่วนกระเป๋าแพงๆนาฬิกาแพงๆเป็นหลักแบบโบราณใช้ชีวิตต้องยึดมั่นในศีลธรรมทำดีกันไว้แต่ครับถูกไปนรกจะได้ลดเวรลดกรรมการทำบุญสุนทานก็ทำเอาไว้เยอะๆเมื่อคุณหมดลมหายใจก็เอาไปได้แต่เพียงสังขาร
แต่น่ารักกว่าคนทั่วไป
เอ โทเจ้านะฮักแท้น้องไม่คนงามอย่าได้เจ้ามาอยู่ถูกเวลาและอ่อนทำตั้งแต่เช้าจนว่าสายจนท้องฟ้าเป็นสีคำก็เจ้านั้นมีความหมายยังแค่ลงไปในรักเวลาเจ้าแนมมาโอแวตาสดใสโอแม่คนหนูยังจะบ่ห่วงใยเป็นเจ้าบ่ว่าฮักตัวเองนี่พร้อมจะไปนะถ้าเจ้าตอบฉันมาก็ตอบจะโคตรไว้ยังมีสักครั้งให้สัญญาจะบอกเธอแต่บ่มีเงินเป็นล้านก็พร้อมที่จะเปย์มีแค่เจ้าอย่าไปใส่คนนี้ก็โอเคบ่มีดอกปฏิเสธบ่เคยว่าว่า no way แค่เพียงเจ้าจากเบิ่งให้ก็พร้อมที่จะเปิดจะเป็นคนธรรมดาแต่สำหรับคนอันนี้เลยนี่บ่แม่นท่อนฮุกแต่เขาเอิ้นว่าท่อนเวอร์นี่จะเป็นคนสำคัญและตัวตนายเป็นเดฟเฟอร์ถึงแม้หนทางนะมันจะไกลตั้งหลายสิบไมล์และหลายกิโลแต่อายคนนี้ก็พร้อมจะไป because I like want to go เจ้าอยู่ที่บ้านโตเอง หรือว่าห้องเช่าหรือว่าคอนโดตัวอายนี่บ่แม่นนักเลงถ้าจะอยากฟังเพลงให้ก็พร้อมที่จะโซ
รูปร่างหน้าตาอ้ายบ่หล่อ